One Team ทัพไทย ตอนนี้ครับผมอยู่ที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 23 กองกำลังสุรนารี จังหวัดศรีสะเกษครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 7 กองกำลังครับที่ดูแลความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนของประเทศไทยครับ ซึ่งวันนี้ครับผมได้มีโอกาสร่วมคณะเสนาธิการทหารครับตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญกำลังพลครับ และมาร่วมให้กำลังใจพี่น้องทหารชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนของประเทศไทยครับ ก็เพื่อปกป้องดูแลประเทศชาติของเราให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับ
จนภารกิจทั้งหลายลุล่วง เป็นผลดีต่อประเทศชาติ
และในโอกาสนี้ครับเสนาธิการทหารได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำเย็นกองทัพบกอุปถัมภ์เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน และใช้ในการฝึกซ้อมเพื่อเพิ่มทักษะทางด้านกีฬา และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์